ฮอนเล่นครับตอนนี้เล่นอยู่
อ๋อครับ
แต่นานๆผมเล่นทีเพราะว่าตอนนี้ผมจัดดีเจอยู่ไงผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้อันนี้เท่าไหร่หรอก
โอเคครับ
ผมยังไม่ค่อยได้เล่นผมจะผมเล่นประมาณเย็นๆอ่ะถ้าอยากเล่นก็เดี๋ยวผม add เพื่อนไปแล้วกัน
โอเคครับ
อืม นะครับผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับผมเป็นคนเรียบร้อยนะเออผมเป็นคนด่าด่าคนไม่เป็นเออผมเป็นคนแบบ นิสัยดีร่าเริง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
เออผมร่าเริงนิสัยดีผมผมไม่ไอ้นี่ใครไงผมด่าคนไม่เป็นผมเด็กน้อยเด็กติ๋มอยู่เลย เนี่ยถามถามทำมิเตอร์ดูผมผมยังโดนไอเด็กดังด่าอยู่เลย ผมโดนเด็กด่าอยู่เลยเนี่ย
ครับครับ
แม่งโคตรกลัวเลยอะดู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 มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เออ พี่แบงค์ พี่เกตพี่เกตขอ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 ไอเด็กไอเด็กแบบเนี้ย ขอขอขอ เอาขึ้นมาเอาขึ้นขึ้นมา เอาขึ้นมา
มูดมันหนีไปแล้วลูก
โอ้ย ไอเด็กแข่งกากไง
มันหนีไปแล้วหนู
ไอเด็กแข่งกาก
มันไปนั่งร้องไห้หน้าร้านเกมแล้ว
เออเห็นมันไปนั่งร้องไห้หน้าร้านเกม ยังไม่ได้แดกนมแม่เลยมั้งน่านั่งร้องแล้วน่ะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
สงสัยแม่ ลงทำไมล่ะครับ
ว่าแม่ง
ไปแล้วไปแล้วแม่งไปแล้วเว้ยสงสัยควยมันจะขาดเราต้องไปเอาหาเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่
กูรู้สึกว่ามันจะรู้ความจริงละ
ว่าอะไร
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
อะไรมึง
คนนี้เคยอยู่แก๊ง
มั่ว ว่ะมึงอะ
โอริโอวะ
อ้าวแล้วมึงรู้นี่หว่า
คงมาด่า
ก็รู้ไง
เออแล้วมึงมาด่ากูมา
เอามึงรู้ไง
จำไม่ได้ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดไอ้ต่อมันไม่เรียกกูก็ไม่รู้หรอก
ควาย
เออแล้วนี่มึงเอาไงมึงจะเอาไง
โง่อะ เอาไง
กูไม่รู้เว้ย
เอาลูกกระสุนปืนเดี๋ยวมีด
แต่ก่อนกู แต่ก่อนในกูมาสมัครดีเจห้องมึงแต่กูไม่ผ่าน
กูจะบอกอะไรฟังป่ะมึงอยากจบเรื่องนี้ไหม
เออ
มึงอยากจบไหม มึงขอโทษ user ในห้องก่อน ขอโทษทุกคนเลย เออมึงขอโทษทุกคนในห้องอ่ะ เออกูถึงจะจบ เอาปะ user เอาปะ เอาปะเอาปะ เอาไหมใครเอากดหนึ่งไม่เอากดสองครับผม
เอา
เออโอเคครับ เป็นมติ ขอโทษคนในห้องครับผม
โอ้โหวัดติดตรงไหนเนี่ยสองเยอะจะตาย
เกตเกต
ครับว่า
เฮ้ยจิมมี่นี่คนรู้จักพี่อย่าไปด่า
เอาไอ้แบงค์ขึ้นมาดิ
แป๊บพี่แหลกว่ะ
สองใช่ อ๋อ
จิมมี่อย่าไปด่า อันนี้ คนรู้จัก
เก่งเหรอน้องน้องน้องดูดนมแม่มายังเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวไหนวะจิมมี่ไหนวะจิมมี่
ดูดนมแม่มายัง
ก็
ไอคนเมื่อกี้ไงที่มันด่าคุยคุยคุยอ่ะ
ก็ตอนนี้ดีเจด่านะครับ
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
ด่าด่าด่าดีเจเกตนะครับ
โอ้ยกากกาก
นะครับเนี่ยครับเจมี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองไปดูโปรไฟล์เขาหน่อย เอ่อคัดลอกโอเค
อาร์ต อาร์ต
ฮะฮะ
มึงไปเรียกน้องมึงมาให้เขาไม่ให้มาขอโทษในห้องแล้วก็แล้วก็มึงก็ต้องขอโทษยูทในห้องด้วย
เออ
ไหนวะ
พูดให้เป็นคำที่สุภาพที่สุดอ่ะ
มันไปเคซี่บัตละ
มามึงมึงต้องมาขอโทษก่อน
อ่ะมึงเรียกมันมา
รอปะ
อ่ะมึงพูดขอโทษเดมึงขอโทษเด
user ครับ อันนี้ก็เป็นเกียรติกันนะครับผมก็ขอโทษ user ทุกคนในห้องเลยนะครับ
โอ้
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ยินเลยว่ะ
ไม่ได้ยิน
ขออีกทีได้ป่ะ ขออีกทีไม่ได้ยินว่ะ
ไอ้ผมก็พูดจาอะไรไม่ดีไปก็ขอโทษ user ในห้องทุกคนเลยนะครับ
อืม แล้วน้องไปไหนเรียกน้องมาด้วย
ไปเคซี่บัต
เรียกมา
เรียกมันไม่มา
เรียกกันมาถ้ามันไม่มานะมึงกูยังไม่จบกับมึงแน่
เรา เอากระสุนปืนไหม
ไปเรียกมันมาไออาร์ตเร็วๆ
จะเอาอะไร
มันไม่มามันปิดออฟไลน์
เอ้ามันนั่งอยู่เครื่องข้างๆมึงไม่ใช่เหรอมึงก็เดินไปตบหน้าแม่งนี่ ไหนกูอยู่ข้างบ้านกูตบหน้าจิ้มคีย์บอร์ดเลยแม่ง
ไอ้จิมมามันอยู่บ้านไหม จะทำไมไม่ไปจะทำไม